สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะมาอัปเดตสต็อกรถยนต์กันหน่อยนะคะลูกค้าสำหรับนะคะใครที่อยากได้รถยนต์นะคะ ไปใช้นะไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของ Toyota Altis นะคะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ Toyota Altis นะคะมีให้คุณเลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ หรือรถเก๋งนะคะ ห้า ประตูนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นรถซีดานนะคะ สามารถติดต่อนะคะแหม่มมาได้เลยนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ขอโทษค่ะสำหรับนะคะอัปเดตรถในสต็อก อันนี้จะเป็นในส่วนของรถ Altis นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาต pan กล้องมานิดนึงนะคะ และนี่ต่อเลยนะคะ ในส่วนของรถกระบะนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับนะคะช่องทางการติดต่อจะเป็นเบอร์แหม่ม ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ สี่ศูนย์สาม ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อแหม่มได้ตลอดเลยนะคะสำหรับรถอัปเดตของเรานะคะ ลูกค้าเป็นในส่วนของ Altis และรถครอบครัวนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ เป็นคลังนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สต็อกรถที่เยอะที่สุดในเพชรยนต์นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ลูกค้าตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเลยนะคะ มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูสต็อกกันแบบแน่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวค่ะ รถเก๋งนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบเข้ามาเลยนะคะ ติดต่อแหม่มเข้ามาได้นะคะสำหรับบริษัทเรานะคะ สามารถ test ได้ได้ทุกคันนะคะ ลูกค้ารายได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถซื้อรถสวยๆได้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนั่งรถเมล์รถตู้นะให้เมื่อยเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ รถเก๋งนะอย่างที่มันบอกเลยนะคะ มันจะเป็น Toyota Altis ค่ะ หรือจะเป็น Honda Civic หรือจะเป็นในส่วนของ Camry รถตู้เรามีให้หมดเลยนะคะ อย่างที่แหม่มนะคะแพนกล้องให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของรถกระบะเราก็มีให้ดูให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูได้นะคะลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะเพียงแค่คุณใช้ทะเบียนบ้านค่ะ บัตรประชาชนค่ะ สลิป สาม เดือนและ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ มาอัปเดตนะคะ คลิปสต็อกของเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าอยากได้รถอะไรเราจัดให้นะคะ มีให้เลือกมากกว่านะคะ สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถบรรทุก ขอโทษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถตู้นะคะ รถอ่าครอบครัวเรามีหมดเลยนะคะ มาที่นี่จบนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ สถาบันการเงินนะคะ ลูกค้าและนะคะ ลูกค้าจบทุกคันดันเค้กแน่นอนนะคะ ลูกค้ารถสวยนะคะทุกคันเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ลูกค้าเชื่อมั่นการันตีได้เลยว่ารถเราคัดคุณภาพคัดเกรดทุกคันนะคะ เริ่มต้นราคาตั้งแต่ สองแสน ปลายๆนะคะ ราคารถเราตั้งแต่ สองแสน ต้นๆเนาะถึงนะคะ ราคาหลักล้านนะคะลูกค้ารถเราจะเป็นแบรนด์นะคะในส่วนของรถนะคะจะเป็นในส่วนของแบรนด์โตโยต้านะคะทุกมีทุกแบรนด์เลยนะคะลูกค้าอยากได้รถคันไหนรีบมาติดต่อแหม่มเข้ามาเลยนะคะและอัปเดตสต็อกให้เห็นนะคะลูกค้าและของเราอัปเดตสต็อกแค่นี้ยังไม่พอนะเรามีในส่วนของโกดังที่สามของบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะลูกค้าใครที่อยากได้รถสวยๆนะรีบติดต่อแหม่มเข้ามาเลยนะคะตอนนี้ออกรถไม่ยุ่งยากนะคะลูกค้าเพียงแค่มีบัตรประชาชนสามารถเช็คเครดิตนะคะโดยไม่เสียเงินเลยนะคะลูกค้า เอกสารอย่างที่แหม่มแจ้งให้เลยนะคะก็ไม่ไม่ยุ่งยากเนาะแล้วก็ใครที่อยากได้รถนะคะสามารถมาดูนะคะคลิปหรือรีวิวของน้องแหม่มนะคะในช่องของแหม่มรถสวยได้เลยนะคะลูกค้าและแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่าลูกค้านะคะสนใจเป็นรถรุ่นไหนยังไงนะคะลูกค้าก็สามารถติดต่อแหม่มมาได้เลยนะคะและมี warranty ให้ด้วยสามสิบวันนะคะรถออกไปมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะกอไมล์ค่ะลูกค้านำมาคืนได้เลยนะคะบริษัทเราเปิดมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีปีนี้แล้วนะ warranty ในเรื่องคุณภาพได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นที่ต่างจังหวัดเลยนะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเรานะคะลูกค้าจะไม่มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะเดือนกันยาขอโทษค่ะเดือนสิงหาคมนะคะแหม่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับแหม่มเลยนะคะใครที่มาออกรถกับแหม่มนะแหม่มแถมในส่วนของนะคะบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีค่ะประกันเครื่องเกียร์นานหกเดือนนะคะน้ำมันฟรีนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะลูกค้าฟรีภาษีพรบนะคะลูกค้าและรถสไลด์นะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสวยๆนะคะคัดทุกคันค่ะต้องเลือกเพชรยนต์นะคะดีลเลอร์ที่ใหญ่ที่สุดในมินบุรีนะคะลูกค้าสำหรับนะคะวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะใครอยากได้รถรุ่นไหนปีไหนนะคะติดต่อแหม่มมาได้เลยติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะลูกค้าฝากนะคะก่อนที่จะจบตอนการรีวิวนะคะรถสต็อกของเพชรยนต์ฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งนะคะช่องทางการติดต่อของแหม่มจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสี่ศูนย์สามค่ะศูนย์หนึ่งหกสามนะคะเบอร์นี้ค่ะสามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะติดต่อแหม่มได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ add ไลน์เบอร์นี้ค่ะก็สามารถคุยกับแหม่มได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ